หลายท่านยังกำลังจะเริ่มต้นว่าอาเซียนสวัสดีภาษาพมา่าว่าไงสวัสดีขอบคุณว่ายังไงแต่ที่นี่เขาเขาเดินหน้ามาหลายปีแล้วนะครับลผลันเป็นการก้าวกระโดดไปผมว่าคิดว่าวันนี้ถ้าเรามาเนี่ยถ้าทุกส่วนเห็นด้วยนะครับจังหวัดพิจิตรเรามี12อำเภอนะครับถ้ามีสักอำเภอละหนึ่งโรงเรียนเนี่ยเป็นตัวอย่างแล้วก็เราค่อยๆขยายไปต่อไปจะมีทุกตำบลทุกหมู่บ้านแล้วเด็กของเราจะสู้เขาได้สบายนะครับ mm hmm. ก็ผมอยากให้ที่นี่นะครับเป็นโมเดลเป็นตัวอย่าง mm hmm. ที่ให้คนพิจิตรมาดูงานนี่ก่อน เรา,าเสริมละไฟลขยะไปปางตั้งใจงจริงของครูบาอาจารย์ที่นี่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าครูบาอาจารย์ท่านไม่เห็นไม่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลท่านคงไม่คิดวันนี้แล้วก็ดูถพงความเหนื่อยยากความลําบากโอกาสต่างๆมันมีน้อยมากนะครับพอท่านมุ่งมั่นทําจริงๆแล้วเนี่ยผลก็ค่อยตามมาเริ่มต้นจุดประกายที่นี่นะครับก็ผลที่เห็นในวันนี้นะครับเด็กๆเนี่ยก้าวไปหลายขั้นแล้ว Yeah, Long Yu. Um, my graduate, uh, my school is Chisholm uh, Yeah, we are classmates. Yes, uh, Chinese and English. Yes. Thank you so much. I Came from China. I stayed here for already three weeks. And uh, one more week, I will go back to China. And uh, I really enjoy time in here. I really love children in here, and uh, also welcome all of visitors to come here for more Thank you. Hi -ha. Hi -ha. <laughs> That's good. Uh, Nicole, please introduce yourself. My name is Nicole. I'm from California in America. Um, I've been here just for a couple days. I'll be here for a couple weeks. Uh, everyone has been so nice. I'm so grateful to be here. So thank you. Let me pack and come over here. Let ลาซึ่งโกลจนบ้านโกแดงชายเหวจึงจึงเอ็มลาไทยสวาส่างสัญเชงโกยาจูเนียเอ็มลาโกอาจินาอ่อนนุ่มโกอยาใหญ่ติงเวดลาโกถังโกห่างเยวีทัลตลากังตูงต่างเดสวัสดีครับผมชื่อเดกชันพัฒน์ไพโรธขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนบ้านโกแลแดงผู้อในวยการโรงเรียนชื่อนายสวาส่างสยญเชง คุณครูประจันชื่อนางอาทินาอ่อนนุ่มคุณครูผู่กุศลคู่ภาษาเวียดนามที่เชี่ยวชาญขอบคุณครับจากเรนเลนเนื่องจากเรามีครูแลกเปลี่ยนจากเวียดนามมาทุกปีนะคะเราก็จะมีคลาสภาษาเวียดนามให้นักเรียนนะคะอะไรก็สื่อสารได้เบื้องต้นในสกรีนีระพิพัฒน์โอเคโซมเรียก our visitors. กะาาลาโซโยะโโปไอซีลิัวิจิตอโคโปไออาสอคอิมาบตนกอาันโปอโาันนับาโปโมแดงสลามัโปสวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็หิงแลพิภันเวิจิตขณะนี้กำลังศึกายู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6กรับ2โรงเรียนบ้านโปโมแดงขอบคุณค่ะ่มา Morning. My name is Rasagon Prabhosa. I am 12 years old. I am in grade 6 class like 2 under intensive English program at Bangkok Modern School. My teacher name is Mr. Jamie Kami, and my director name is Mr. Swami You Welcome to Bangkok School. Thank you. Okay, very good. So now, we welcome now. Uh, next question, what? Oh. Oh. what? Okay, so now is the name of place which is Salati. Who can give an example of a place? Uh, Ihan. Cameroon. Okay. My cat. Stand up, please. Cat. Cat. Yeah. And, yeah. Right? Where is okay. what? Cat. Cat. Be what? Cat. Cat. what? Next. No, Be what? you Pencil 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 yeah. yeah. Pencil Pencil okay. Next. <laughs> <laughs> Samud. Okay. Only Blue? Blue. Blue. Okay. My name is Desiree and I'm from the Philippines. I stayed here Banpong one year and two months. That's why I just speak little Thai language. And oh la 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 la! Okay, how about head, shoulders, knees, and toes go? นายสว่างสิงห์หักเชนผู้อวยการโรงเรียนบ้านโปง่งวัวแดงโรงเรียนบ้านโปง่งวัวแดงมีจุดแข็งก็คือโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนสองภาษาเป็นสอนสองภาษาคือภาษาไทยและภาษาอังกฤษอย่างละ5 0จุดแข็งของเราก็คือนักเรียนของเราสามารถที่จะใช้ภาษาอังกฤษเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ในสาขาวิชาต่างๆได้เป็นอย่างดีเราสามารถแก้ปัญหาการ ใช้ภาษาอังกฤษไม่ได้ของคนไทยได้ด้วยราคาราคาประหยัดอันที่หนึ่งคือเราจ้างครูจากต่างประเทศโดยเราเราอิมพอร์ตเข้ามาเองแล้วก็อีกทางหนึ่งเรารับอาสาสมัครจากทั่วโลกเข้ามาช่วยซึ่งในในทุกเดือนเนี่ยเราจะมีอาสาสมัครจากยุโรปจากอเมริกาจากอเมริกาเหนือจากอเมริกาใต้จากเอเชียจากจีนจากเกาหลีจากญี่ปุ่นซึ่งเข้ามาโดยไม่ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องต้องดูแลต้อนรับเราสามารถใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่น้อยสามารถที่จะพัฒนาการศึกษาให้นักเรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษซึ่งเป็นเป็นภาษากลางของอาเซียนเนี่ยได้เป็นอย่างดีแล้วก็เป็นสะพานเชื่อมโยงไปเรียนในวิชาอื่นๆในภาษาอื่นได้เป็นอย่างดีนะครับ